เครื่องชาร์จและฟื้นฟูแบตเตอรี่ของยี่ห้อ Foxsur รุ่น FBC122410E EU สามารถชาร์จได้ทั้งแบตเตอรี่ 12 โวลต์แล้วก็แบตเตอรี่ 24 โวลต์ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ไฟจะเข้าสูงสุดก็คือ 10 แอมป์ต่อ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ 24 โวลต์ไฟจะเข้าสูงสุด 5 แอมป์ต่อ 1 ชั่วโมง รองรับแบตเตอรี่ที่ความจุตั้งแต่ 6 แอมป์ไปจนถึง 180 แอมป์อาวนะครับ รองรับทั้งแบตเตอรี่แห้งแล้วก็แบตเตอรี่น้ำหรือกึ่งแห้ง พวก maintenance free MF พวก wet พวกเจล พวกแคลเซียม ได้หมดเลยนะครับ แบตเตอรี่ AGM ก็รองรับนะครับ แม้กระทั่งแบตเตอรี่ลิเธียม ลิเธียมฟอสเฟตก็รองรับ มีอยู่ 4 โหมดการใช้งานนะครับ โหมดแรกก็จะเป็นโหมดการชาร์จแบตเตอรี่พวกรถยนต์เรือรถบรรทุกนะครับ โหมดที่ 2 ก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ของ AGM นะครับ เป็นแบตเตอรี่ชนิดพิเศษ โหมดที่ 3 ก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็โหมดที่ 4 ก็จะเป็นโหมดการ repair นะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับเขาจะบอกประเภทในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ แล้วก็บอกอุณหภูมินะครับในการชาร์จนะครับ บอกที่เป็นแรงดันไฟนะครับว่าอยู่กี่โวลต์ แล้วก็บอก current กระแสไฟว่าเข้าอยู่กี่แอมป์นะครับ แล้วก็บอกปริมาณของแบตเตอรี่นะครับว่าอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สามารถปรับแรงดันตามสภาพอากาศได้นะครับ แล้วก็เวลาที่ชาร์จเต็มเขาจะขึ้นคำว่า FUL ให้นะครับ รุ่นนี้มีระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันการชาร์จไฟเกิน การคีบผิดขั้ว ไฟฟ้าลัดวงจรมีให้หมดเลยนะครับ มีพัดลมในการระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ